สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุศรา ชุ่มเต็ม รหัสนักศึกษา 6440501411 ค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดเกี่ยวกับบุคคลสำคัญในท้องถิ่นนะคะ หัวข้อของดิฉันนะคะคือ เที่ยวนี้ที่ถิ่นหลวงปู่คงคะนครค่ะ ทุกท่านรู้จักอำเภอคงหรือไม่คะ และทราบหรือไม่คะว่าอำเภอคงนั้นมีดีอะไรบ้าง เมื่อกล่าวถึงอำเภอคงแล้ว หลายคนคงรู้จักในเรื่องที่จะมีการจัดพืชสวนโลกค่ะ แต่อำเภอคงนั้นยังมีสถานที่เที่ยวหรือสถานที่ที่น่าสนใจอยู่เช่นกัน นั่นคือวัดตะค้อ ถิ่นหลวงปู่ที่ข้าพเจ้าหมายถึง นั่นคือถิ่นหลวงปู่คง ฐิติปัญโญ พระอาจารย์เกจิชื่อดัง ท่านเกิดเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2453 ที่บ้านคอนเมือง ตำบลเทพาลัย อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา บิดามารดาชื่อ นายพูนและนางแย้มเทพนอก ประกอบอาชีพทำนาทำไร่ มีพี่น้องร่วมอุทร8 คน เมื่ออายุครบ 16 ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณร พ.ศ. 2500 ขออภัยค่ะ 2470 ที่วัดอีสาน อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โดยมีพระอธิการแลเป็นผู้อุปัชฌาย์ บวชได้2 ปี ต้องลาสิกขา เหตุเพราะไม่มีคนช่วยบิดามารดาทำนาทำไร่ และดูแลน้องๆ แต่ด้วยครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้ชาย ในฐานะเป็นชาวพุทธ ต้องบวชเป็นพระภิกษุ ครองผ้ากาสาวพัสตร์ ประพฤติปฏิบัติธรรม ให้พ่อแม่ได้ชื่นใจ หรือคนส่วนใหญ่มักพูดว่า บวชเป็นพระให้พ่อแม่ได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์นั่นเองค่ะ ท่านได้มรณภาพด้วยโรคหัวใจล้มเหลว เส้นเลือดหัวใจตีบ รวมสิริอายุได้ 95 ปี รวมพรรษาได้ 73 พรรษาค่ะ ประวัติของวัดตะค้อนะคะ วัดตะค้อสร้างมาประมาณ 100 กว่าปี ผู้สร้างคือพระแย้ม ขุนอาจ ขุนภักดีเนตร ขุนศรีพิพักษ์ เดิมวัดตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของวัดตะค้อ โดยสร้างกุฏิหลังเล็กๆขึ้นมาหนึ่งหลังก่อน โดยนิมนต์ให้พระแย้มเป็นผู้ดูแลในสมัยนั้น ต่อมาในปีพ.ศ. 2493 พระครูถาวรสมณวัฒน์ได้ลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาส ทางคณะสงฆ์จึงแต่งตั้งพระมหาคง ฐิติปัญโญ เลขานุการเจ้าอำเภอบัวใหญ่ ขึ้นมาเป็นเจ้าอาวาสแทน และดำรงตำแหน่งคณะเจ้าอำเภอคงต่อมา ในวันที่ 6 มิถุนายน 2496 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโท ที่พระคง ขออภัยค่ะ ที่พระครูคงคนครพิทักษ์ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรพิเศษเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2510 และท่านได้มรณภาพเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2548 ค่ะ ประวัติของอำเภอคงนะคะ กล่าวไว้ว่าอำเภอคงแยกมาจากอำเภอบัวใหญ่ ประกาศชื่อเป็นกิ่งอำเภอเมื่อพ.ศ. 2488 โดยใช้ชื่อทางราชการว่ากิ่งอำเภอกุดรัง ได้ยกฐานะเป็นอำเภอเมื่อพ.ศ. 2490 ค่ะ เมืองคงมีทั้งหมด 10 ตำบล คำขวัญของอำเภอคงคือ ถิ่นหลวงปู่ ดูปางเก่า ข้าวใหม่แตง แหล่งหัตถกรรม งามล้ำชวนชมค่ะ ต่อไปข้าพเจ้าจะกล่าวถึงสถานที่ที่ข้าพเจ้าจะแนะนำให้ทุกท่านได้มาเที่ยวชม สถานที่แรกคือ ใจกลางอำเภอคงคือวัดตะเคาะค่ะ เป็นสถานที่ที่พักพิงจิตใจชาวอำเภอคงทุกคนเลยก็ว่าได้ เป็นวัดที่มีพระเกจิอาจารย์นามว่าหลวงปู่คง ฐิติปัญโญ หรือพระครูคงคนครพิทักษ์ อดีตเจ้าอาวาสวัดตะเคาะ ตำบลเมืองคง อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองโคราช ที่แม้กระทั่งหลวงปู่ปริสุทโธ อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด ยังให้ความเคารพนับถือเป็นพระอาจารย์ ในวัยเด็กนั้น ท่านเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียร และเป็นบุคคลที่กตัญญูมาก ภายหลัง ขออภัยค่ะ ภายในวัดมีสรีระสังขารของหลวงปู่ ได้ประดิษฐานไว้ในพระมหาธาตุเจดีย์คงคนครพิทักษ์ เมื่อเข้าไปแล้วอยากให้ท่านได้เข้าไปกราบหลวงปู่ และชมความร่มรื่นในบริเวณต่างๆ ที่ต้นไม้ และยังมีสำนวนสุภาษิตที่เอาไว้สอนและเตือนใจทุกท่านที่ผ่านเข้าไปอ่าน ให้มีสติอีกด้วยค่ะ วัตถุมงคลของที่นี่นะคะ เลื่องลือไม่แพ้ที่อื่นใดเช่นกัน เมื่อเดินออกจากวัดไม่ไกลนัก มีตลาดของชาวเมืองคงอยู่ ของรับประทานมากมาย ปัจจุบันนะคะ เป็นสถานที่ที่เจริญมากแล้ว หากเลือกซื้อของสิ่งใดก็มีครบ ออกจากตำบลเมืองคงไม่ไกลนักค่ะ จะมีอ่างเก็บน้ำห้วยตะเคอ อ่างเก็บน้ำห้วยตะเคอ อ่างเก็บน้ำห้วยตะเคอนะคะ มีขนาด 3,000 ไร่ เป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ เพาะพันธุ์ปลาของตำบลโนนเต็ง อำเภอคง ยามเย็นใช้วิ่งออกกำลังกาย นั่งชมพระอาทิตย์ตกก็ดีเช่นกันค่ะ ถัดมาประมาณ 35 กิโลเมตร คือปราสาทบ้านปาง ที่ตำบลบ้านปาง อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เป็นปราสาทแบบขอมหรือเขมร ที่สร้างขึ้นจากหินทรายและแลงหรือที่เรียกว่าศิลาค่ะ สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 หรือราวก็ 900 กว่าปีที่แล้วค่ะ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ค่ะ เป็นศิลปะแบบปาบวนตอนปลายถึงนครวัดตอนต้นค่ะ ประกอบด้วยกลุ่มปราสาทสามหลัง ตั้งอยู่บนฐานไพทีอันเดียวกัน มีปราสาทหลังกลางเป็นปราสาทประธาน ซึ่งเปรียบเสมือนเขาพระสุเมรุ ปัจจุบันได้พังทลายเสียหายไปตามกาลเวลา คงเหลือเฉพาะหลุมเสาไม้และแท่นประดิษฐานรูปเคารพที่หลงเหลือปรากฏให้เห็นอยู่ค่ะ ต่อมานะคะขนาบข้างด้วยสระน้ำหรือบายลายเปรียบเสมือนสีสันดร พระมหาสุธรที่ล้อมรอบด้วยพระสุเมรุตามความขออภัยค่ะ พระสุเมรุตามความเชื่อในคติฮินดู ปราสาทบ้านปางสันนิษฐานว่าเป็นปราสาทที่ยังก่อสร้างไม่เสร็จ กลับมาทางถนนมิตรภาพนะคะ ตำบลเทพาลัยก่อนอื่นที่จะกล่าวถึงพืชสวนโลกนั้น ข้าพเจ้าจะกล่าวถึงวัดป่าเทพาลัยเสียก่อน เป็นวัดป่าที่ร่มรื่นมากค่ะ เหมาะกับการมาปฏิบัติธรรม เดิมเจ้าอาวาสคือพระครูวิสุทธิภาวนาญาณหรือหลวงพ่อจิต ท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบองค์หนึ่ง ในวัดนะคะร่มรื่นมาก ในบริเวณวัดป่านะคะ ยังมีสัตว์เล็กๆอื่นอีกมากมาย เช่น กระรอก แมว สุนัข นก และอื่นๆค่ะ ต่อไปนะคะ คือพืชสวนโลกที่จะจัดขึ้นในอีก 8 ปีข้างหน้า นับว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในของชาวอำเภอคง ชาวจังหวัดนครราชสีมาเลยก็ได้ค่ะ เนื่องจากอยู่ติดถนนมิตรภาพหลักนะคะ และยังเป็นที่สร้างเสริมให้รายได้คนในอนาคตอีกด้วยค่ะ จากที่ข้าพเจ้าได้กล่าวมาทั้งหมดแล้ว เมืองคงเป็นสถานที่ที่น่าสนใจ สถานที่หนึ่งเลยก็ว่าได้ ต่อจากนี้อีกไม่นานจะมีสถานที่ท่องเที่ยวใหญ่มาก ข้าพเจ้าอยากจะเชิญชวนทุกท่านลองมาเที่ยวชมเมืองคงแถวบ้านข้าพเจ้าบ้าง รับรองหากมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน สถานที่แต่ละสถานที่ไม่ห่างไกลกันมากนัก สิ่งที่แนะนำคืออยากให้ท่านได้เข้าไปกราบไหว้สรีระสังขารของหลวงปู่คง ที่วัดตะค้อ โดยมีเส้นทางไปดังต่อไปนี้ค่ะ หากมาทางถนนมิตรภาพแล้ว เมื่อถึงบ้านวัดจะมีป้ายบอกทางว่าอำเภอคง ให้เลี้ยวซ้ายตามป้ายและตรงไปประมาณ 18 กิโลเมตร จากนั้นจะเห็นซ้ายมือเป็นโรงพยาบาลคงค่ะ ให้เลยไปอีกไม่ไกลมาก จะเจอสี่แยกไฟแดง และเลี้ยวซ้าย และขออภัยค่ะ และเลี้ยวขวาเข้าไป ตรงไปจะเจออุโมงค์ลอดใต้รางรถไฟ ขึ้นจากอุโมงค์แล้วให้เลี้ยวขวา ตรงไปจะเจอสถานีรถไฟเมืองคง แล้วเลี้ยวซ้ายไม่ไกลนักจะเจอสามแยก ให้เลี้ยวขวาอีกทีค่ะ ตรงไปก็จะพบกับทางเข้าวัดตะขอ และสุดท้ายนะคะ ข้าพเจ้าอยากจะฝากบทกลอนนี้ เป็นบทกลอนเชิญชวนให้ทุกท่านได้มาเที่ยวเมืองคง ดังนี้ค่ะ เมืองหลวงปู่วัดตะค้อแถวบ้านฉัน เมืองคงนั้นหลายคนคงรู้จัก ห้วยน้ำใหญ่เย็นใจให้ได้พัก ไม่ห่างนักมีปราสาทคือบ้านปาง กล่าวต่อไปขอเอ่ยถึงคือวัดป่า ร่มรื่นหนาอยากให้ท่านเข้าไปบ้าง เมืองคงนี้น่าจดจำมิได้อ้าง เชิญมาบ้างคนอคงก็ยินดี ขอบคุณค่ะ